สวัสดีค่ะ กลุ่มของดิฉันขอนำเสนองบการเงินรวมของธุรกิจ บริษัท บียอนด์ จำกัด มหาชน การรวมธุรกิจ ข้อมูลสรุปของบริษัท บริษัทหลักทรัพย์ เอ อี ซี จำกัด มหาชน บริษัทได้เปลี่ยนชื่อมาแล้วด้วยกัน สอง ชื่อดังนี้ค่ะ หนึ่ง บริษัทยูไนเต็ด จำกัด และ สอง บริษัทยูไนเต็ด จำกัด มหาชน เป็นบริษัทมหาชนจำกัด จัดตั้งขึ้นภายใต้พระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัด และประกอบกิจการในประเทศไทย บริษัทประกอบธุรกิจหลักและได้รับอนุญาตและความเห็นชอบจากสำนักงานคณะกรรมการการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ให้ประกอบธุรกิจดังนี้ค่ะ หนึ่ง ธุรกิจนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ สอง การค้าหลักทรัพย์และการจัดจำหน่ายหลักทรัพย์ สาม การเป็นที่ปรึกษาในการลงทุน สี่ การเป็นตัวแทนซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ห้า การยืมและให้ยืมหลักทรัพย์ และ หก การจัดการกองทุนส่วนบุคคลค่ะ ลักษณะในการดำเนินงานของบริษัทหลักทรัพย์ บียอนด์ จำกัด มหาชน หรือ บี วาย ดี ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการธุรกรรมนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และตัวแทนซื้อตราสารอนุพันธ์ มุ่งเน้นให้บริการแก่ลูกค้าดั่งคนสำคัญ เป้าหมายสูงสุด เพื่อสร้างความประทับใจ ความมั่นใจ และความมั่งคั่งให้แก่ลูกค้า นอกจากนี้ยังจะเพิ่มช่องทางการลงทุนให้แก่นักลงทุน เพื่อการลงทุนที่สนองต่อความต้องการของลูกค้ามากที่สุดค่ะ ผังองค์กร สาเหตุของการรวมธุรกิจ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง ได้มีมติอนุมัติให้บริษัทเข้าลงทุนในบริษัท เอส อินเตอร์คอร์ปอเรชั่น จำกัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขยายขอบเขตของธุรกิจในการลงทุน ทั้งการเข้าร่วมการลงทุนกับบุคคลหรือนิติบุคคล เพื่อประกอบธุรกิจทุกประเภทที่ชอบด้วยกฎหมายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ รูปแบบของการรวมธุรกิจ รวมธุรกิจแบบการซื้อหุ้น บริษัทเข้าลงทุนในบริษัท เอส อินเตอร์คอร์ปอเรชั่น จำกัด ในอัตราในอัตราส่วน เก้าสิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พาร์ท ทู การนำเสนองบการเงินรวมและงบการเงินเฉพาะกิจการ ความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทใหญ่ บริษัทย่อย และบริษัทร่วม โครงสร้างการถือหุ้นของกลุ่มบริษัทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงสร้างเงินทุน โครงสร้างการถือหุ้นของกลุ่มบริษัทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัท บียอนด์ จำกัด มหาชน บริษัทร่วม บริษัท ซิปเม็กซ์ จำกัด ยี่สิบแปดจุด แปดห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท โอ โมบาย จำกัด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท โอมันนี่ จำกัด ยี่สิบจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ บริษัทย่อย บริษัท เอส อินคอร์ เก้าสิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ โครงสร้างเงินทุนเมื่อเปรียบเทียบกับสินทรัพย์รวม หนี้สิน สิบสองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนของผู้ถือหุ้น แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ หลักเกณฑ์การจัดทำงบการเงินรวมและงบการเงินเฉพาะกิจการ จัดทำขึ้นตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินที่กำหนดในพระราชบัญญัติวิชาชีพ และการแสดงรายการในงบการเงินนี้ได้ทำขึ้นเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ งบการเงินรวมและเฉพาะกิจการนี้ จัดทำและแสดงหน่วยเงินตราเป็นเงินบาท และมีการปัดเหรียญในหมายเหตุประกอบงบการเงิน เพื่อแสดงเป็นหลักพันบาท งบการเงินรวมและเฉพาะกิจการนี้ได้จัดทำขึ้นโดยถือหลักเกณฑ์การบันทึกตามราคาทุนเดิม ยกเว้นที่กล่าวไว้ในนโยบายการบัญชี งบการเงินรวมนี้จัดทำขึ้นโดยการรวมงบการเงินของบริษัท บียอนด์ จำกัด มหาชน และบริษัทย่อย รวมเรียกว่า กลุ่มบริษัท
งบการเงินรวม และงบการเงินเฉพาะกิจ กิจการของบริษัท กรณีศึกษา งบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น และงบกระแสเงินสดค่ะ นโยบายการบัญชีเกี่ยวกับเงินลงทุนในบริษัทย่อย บริษัทร่วม และงบการเงินรวม ได้แก่ การรับรู้รายได้และค่าใช้จ่าย เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด การรับรู้และการตัดบัญชีสินทรัพย์ของลูกค้า ลูกหนี้และเจ้าหนี้สำนักงานหักบัญชีและบริษัทหลักทรัพย์ ลูกหนี้ธุรกิจหลักทรัพย์และสัญญาซื้อขายล่วงหน้า การยืมและการให้ยืมหลักทรัพย์ สัญญาเช่า เงินลงทุน เงินลงทุนในบริษัทย่อย บริษัทร่วม และการบันทึกเงินลงทุนตามวิธีส่วนได้เสีย สินทรัพย์ไม่มีตัวตน และค่าตัดจำหน่าย หลักทรัพย์ขายโดยมีสัญญาซื้อคืน เจ้าหนี้ธุรกิจหลักทรัพย์และสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ตราสารหนี้ที่ออกและเงินกู้ยืมอื่น ประมาณการหนี้สิน ส่วนปรับปรุงอาคาร อุปกรณ์ และค่าเสื่อมราคา รายการธุรกิจกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกัน การด้อยค่าของสินทรัพย์ ผลประโยชน์ของพนักงาน เงินตราต่างประเทศ ภาษีเงินได้ เครื่องมือทางการเงิน และการวัดมูลค่ายุติธรรมค่ะ
การเปิดเผยข้อมูลเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับบริษัทใหญ่ บริษัทย่อย และบริษัทร่วม รายการธุรกิจกับกิจการที่เกี่ยวข้องกัน เพื่อวัตถุประสงค์ในการจัดทำงบการเงิน บุคคลหรือกิจการเป็นบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกันกับกลุ่มบริษัท หากกลุ่มบริษัทมีอำนาจควบคุมหรือควบคุมร่วมกัน ทั้งทางตรงและทางอ้อม หรือมีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญต่อบุคคลหรือกิจการในการตัดสินใจทางการเงินและการบริหารหรือในทางกลับกัน หรือกลุ่มบริษัทอยู่ภายใต้การควบคุมเดียวกัน หรืออยู่ภายใต้อิทธิพลอย่างมีสาระสำคัญเดียวกันกับบุคคลหรือกิจการนั้น การเกี่ยวข้องกันอาจเป็นรายบุคคลหรือเป็นกิจการ ความสัมพันธ์ที่มีกับบริษัทย่อยและบริษัทร่วม ได้เปิดเผยในหมายเหตุประกอบงบ ความสัมพันธ์ดังกล่าว เกี่ยวกับผู้บริหารสำคัญ หรือบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้อง มีสาระสำคัญดังนี้ บริษัท เอส เอ็น คอร์ปอเรชั่น จำกัด บริษัทย่อยของกิจการ บริษัทโอโมบาย จำกัด บริษัทร่วม บริษัทโอมันนี่ จำกัด บริษัทร่วม บริษัทซิปแม็ก จำกัด บริษัทร่วม บริษัทสิริเวชเมดิคอล จำกัด มีกรรมการร่วมกัน บริษัทสตาร์ยูนิเวอร์แซลเน็ตเวิร์ค จำกัด มหาชน มีกรรมการร่วมกัน ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ผู้ถือหุ้นทั้งทางตรงและทางอ้อมในนิติบุคคลใดเกินกว่าร้อยละสิบของจำนวนหุ้นที่มีสิทธิออกเสียงของนิติบุคคลนั้น รายการธุรกิจที่สำคัญระหว่างปี ในระหว่างปี รายการธุรกิจกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกัน เป็นไปตามเงื่อนไขการค้าและเกณฑ์ตามสัญญาที่ตกลงกันระหว่างบริษัทและบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นไปตามปกติของกิจการ สรุปดังตารางต่อไปนี้ค่ะ ยอดคงค้างระหว่างกัน ยอดคงค้างของรายการระหว่างกัน ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังภายใต้รายการดังต่อไปนี้ค่ะ เงินให้กู้ยืมแก่บุคคล กิจการที่เกี่ยวข้องกัน รายการเคลื่อนไหวของเงินให้กู้ยืมแก่กิจการที่เกี่ยวข้องกัน สำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีดังตารางต่อไปนี้ค่ะ ค่าตอบแทนกรรมการ ในระหว่างปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลุ่มบริษัทมีค่าใช้จ่ายผลประโยชน์พนักงานให้แก่กรรมการและผู้บริหาร ดังตารางต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ และในบทที่สามนะคะ บทวิเคราะห์และสรุปผล สามจุดหนึ่ง การวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างงบการเงินรวมและงบการเงินเฉพาะกิจการ เงินให้กู้ยืมแก่กิจการอื่น จากงบการเงิน เงินให้กู้ยืมแก่กิจการอื่นแสดงในงบการเงินรวม เนื่องจากรายการในงบแสดงฐานะการเงินรวมและเฉพาะกิจการ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการจัดประเภทรายการใหม่ เพื่อการเปรียบเทียบและเพื่อให้สอดคล้องกับการแสดงรายการในงบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทไม่มีเงินให้กู้ยืมแก่กิจการอื่น เงินลงทุนในกิจการย่อย บริษัท บียอนด์ จำกัด เป็นบริษัทใหญ่ที่ได้ถือหุ้นในบริษัทย่อยต่างๆ โดยแสดงตามเงินลงทุนในบริษัทย่อยในงบการเงิน แสดงมูลค่าตามส่วนได้เสีย มีการตัดรายการระหว่างกัน จึงแสดงแค่ในงบการเงินเฉพาะกิจการ ส่วนของผู้มีส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุม ส่วนได้เสียของบริษัทย่อยที่ไม่ได้เป็นของบริษัทใหญ่ประกอบด้วย กำไรหรือขาดทุนที่แบ่งให้กับส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุมในบริษัทย่อยในระหว่างปี และเงินปันผลจ่ายให้กับส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุมในระหว่างปี และนี่ก็เป็นงบแสดงฐานะการเงินของบริษัท บียอนด์ จำกัดค่ะ ส่วนแบ่งขาดทุนจากเงินลงทุนในบริษัทร่วม บริษัท บียอนด์ จำกัด ได้รับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วม มีการตัดรายการระหว่างกัน จึงแสดงเฉพาะในงบการเงินรวม เนื่องจากบริษัท โอโมบาย จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมของบริษัท บียอนด์ จำกัด ได้เข้าร่วมลงทุนในบริษัท พี อินชัวรันซ์ โบรกเกอร์ จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่จัดตั้งในประเทศไทย โดยได้ซื้อหุ้นในบริษัทดังกล่าวเป็นจำนวนเงินประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาท จากผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทดังกล่าวรายหนึ่ง คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ แปดสิบห้า ของทุนจดทะเบียน ค่ะ และนี่ก็เป็นงบกำไรขาดทุนของบริษัท บียอนด์ จำกัดค่ะ
สามจุดสอง การวิเคราะห์ลักษณะโครงการการถือหุ้นของกลุ่มกิจการ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ สิบ อันดับแรกของบริษัท บียอนด์ จำกัด ณ วันที่ ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังตารางค่ะ บริษัท บียอนด์ จำกัด มีบริษัทร่วมจำนวน สาม บริษัท ได้แก่ หนึ่ง บริษัท ซิปเม็กซ์ จำกัด ลักษณะของธุรกิจ เพื่อดำเนินธุรกิจด้านการค้าบิตคอยน์ สินทรัพย์ดิจิทัล คริปโทเคอเรนซี และโทเค็นดิจิทัล ศูนย์ซื้อขายและรับฝากสินทรัพย์ดิจิทัล สัดส่วนของหุ้นสามัญที่ถือโดยกลุ่มบริษัท เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง บริษัท โอโมบาย จำกัด ลักษณะของธุรกิจ เพื่อดำเนินธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคม ด้านข้อมูล ภาพ เสียง และบริการเสริมประเภทอื่นๆ สัดส่วนของหุ้นสามัญที่ถือโดยกลุ่มบริษัท เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม บริษัท โอมันนี่ จำกัด ลักษณะของธุรกิจ เพื่อดำเนินธุรกิจซื้อขายแลกเปลี่ยนให้กู้ยืมและโอนเงินตราต่างประเทศ สัดส่วนของหุ้นสามัญที่ถือโดยกลุ่มบริษัท เท่ากับ ยี่สิบจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ สามจุดสาม การวิเคราะห์ความสอดคล้องกับมาตรฐานรายงานทางการเงินประกอบด้วย ที เอฟ อาร์ เอส สิบเอ็ด เรื่องการร่วมการงาน มาตรฐานการรายงานทางการเงิน ฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดหลักการในการรายงานทางการเงินของกิจการที่มีส่วนได้เสียในการงานซึ่งมีการควบคุมร่วมกัน ซึ่งเรียกว่า การร่วมการงาน การร่วมการงานหมายถึง การงานซึ่งบุคคลหรือกิจการตั้งแต่สองหรือมากกว่าสองราย มีการควบคุมร่วมกัน ที เอฟ อาร์ เอส สิบ งบการเงินรวม มาตรฐานการเงิน มาตรฐานรายงานทางการเงินฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดหลักการในการนำเสนอและการจัดทำงบการเงินรวม เมื่อกิจการควบคุมกิจการอื่นอีกกิจการหนึ่งหรือมากกว่านั้น ที เอ เอส ยี่สิบเจ็ด งบการเงินเฉพาะกิจการ มาตรฐานการบัญชีฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดข้อกำหนดทางการบัญชีและการเปิดเผยข้อมูลสำหรับเงินลงทุนในบริษัทย่อย เงินลงทุนในบริษัทร่วมค้า และเงินลงทุนในบริษัทร่วม เมื่อกิจการจัดทำงบการเงินเฉพาะกิจการ ที เอ เอช ยี่สิบแปด เงินลงทุนในบริษัทร่วม และการร่วมค้า มาตรฐานรายมาตรฐานการบัญชีฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ กำหนดวิธีการบัญชีสำหรับเงินลงทุนในบริษัทร่วม และวางข้อกำหนดในการนำวิธีส่วนได้เสียมาปฏิบัติ กับเงินลงทุนในบริษัทร่วมและบริษัทร่วมค้า ที เอฟ อาร์ เอส สาม การรวมธุรกิจ มาตรฐานรายงานทางการเงินฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงความเกี่ยวข้อง การตัดสินใจ ความน่าเชื่อถือ และความสามารถในการเปรียบเทียบกันของข้อมูล ที เอฟ อาร์ เอส สิบสอง การเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับส่วนได้เสียในกิจการอื่น การเปิดเผยข้อมูล ดุลดุลพินิจ และสมมติฐานที่สำคัญ
ค่ะ และกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ